11 พฤษภาคมนี้ใครไม่สะดวกไปเลือกตั้งสทและนายกเทศมนตรีไม่ต้องกังวล เพียงแค่แจ้งเหตุไม่ไปเลือกตั้งท้องถิ่นกับแอปทางรัฐ หลายคนอาจจะติดงาน ติดเรียน อยู่ต่างจังหวัด ไปต่างประเทศ เจ็บป่วยไม่สบาย ไม่สะดวกไปเลือกตั้งในวันเวลานั้น ไม่ต้องห่วง ง่ายๆ แค่ไม่กี่คลิก ก็รักษาสิทธิ์ของเราไว้ครบ โดยสามารถแจ้งเหตุไม่ไปเลือกตั้งท้องถิ่นได้ที่แอปทางรัฐ เข้าสู่แอปทางรัฐ เลือกเมนู บริการ เลือกหมวดหมู่ เลือกตั้ง เลือกบริการ แจ้งเหตุไม่ไปเลือกตั้งท้องถิ่น จากนั้นกรอกข้อมูลของท่านให้ครบถ้วน ซึ่งสามารถแจ้งได้ก่อนการเลือกตั้ง 7 วัน หรือภายใน 7 วันหลังการเลือกตั้ง สิทธิ์ของเรามีค่า ไม่สะดวกไม่เป็นไร แต่อย่าลืมรักษาสิทธิ์ของตัวเอง ด้วยการแจ้งเหตุไม่ไปเลือกตั้งท้องถิ่นกันนะครับ เอาปากกามาวง ว่าแจ้งผ่านแอปทางรัฐได้ทุกที่ทุกเวลาตลอด 24 ชั่วโมง ทางรัฐถึงรัฐ ช่องทางเดียว ง่ายจบครบทุกช่วงวัย
อย่าเพิ่งปิด ฝากกดไลค์ กดติดตาม TikTok DGA Thailand เพื่อติดตามข่าวสารรัฐบาล Digital ก่อนใครด้วยนะ